น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกาย 37 ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำละไมฉันแล้วมันกระวนกระวายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
สนใจมากักตัวห้องเราเปล่า
ค่ะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูประไทยรัตน์ไปชำนาญหรือว่าครูน้องนั่นเองค่ะกับรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทในบทที่1นะคะเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะ เราเรียนจบไปแล้วเราก็ต้องทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเพื่อที่จะเก็บคะแนนนะคะ แบบทดสอบจะมีทั้งหมด10ข้อนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนำสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมาแล้วก็ลอกคำสั่งเลยว่า ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวแล้วก็เขียนข้อ1ถึงข้อ10รอไว้เลยแล้วก็หลังจากนั้นเขียนคำว่าตอบด้วยนะคะเขียนรอไว้เลยขีดเส้นใต้2ครั้งด้วยนะคะอย่าลืม สมมติ ข้อที่1คุณครูอ่านโจทย์ ให้นักเรียนฟังจบแล้วนักเรียนตอบจอจานนักเรียนก็เขียนจอจานเลยแล้วก็นักเรียนก็เขียนคำตอบข้างหลังมาด้วยนะคะก็คือเหมือนของคุณครูสมมุติคุณครูตอบจอจานการประกอบอาหารนักเรียนก็เขียนมาให้หมดเลยนะคะ มา เริ่มนะคะเริ่มกันที่ข้อที่1ข้อที่1นะคะข้อใดไม่ใช่เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ กอไก่แผนที่ขอไข่ภาพถ่ายคอควายเข็มเย็บผ้าเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่2ข้อใดช่วยให้เราเข้าใจตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆในชุมชนมากขึ้นกอไก่แผนภูมิขอไข่แผนผังคอควายแผนงานตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่3แผนผังชุมชนไม่ควรแสดงที่ตั้งข้อมูลใดกอไก่บ้านขอไข่กองขยะคอควายสนามเด็กเล่นนักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 การจัดทำแผนผังโรงเรียน ควรเริ่มต้นจากข้อใดก่อน กอไก่เดินสำรวจ ขอไข่เขียนลงกระดาษ คอควายละบายสี ตอบลงไปได้เลยนะคะเด็กๆ มาข้อที่ 5 การใช้แผนที่ข้อใดเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากที่สุด กอไก่การเดินทาง ขอไข่การท่องเที่ยว คอควายศึกษาภูมิประเทศ ตอบลงไปได้เลย มาข้อที่ 6 แล้วนะ ลูกศรที่แสดงทิศเหนือในแผนที่จะชี้ไปทางส่วนใดของแผนที่เสมอ กอไก่ด้านบน ขอไข่ด้านล่าง คอควายด้านขวา ตอบลงไปได้เลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 7 ทิศที่แสดงในแผนที่คือทิศใด กอไก่ทิศใต้ ขอไข่ทิศเหนือ คอควายทิศตะวันตก ตอบลงไปเลย ข้อ 8 ข้อใดคือประโยชน์จากการทำแผนผัง กอไก่ทำให้ทราบความสำคัญของสถานที่ต่างๆ ขอไข่ทำให้ทราบลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ คอควาย ทำให้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ ตอบลงไปได้เลยนะคะ ข้อที่ 9 แล้วนะ ถ้าต้องการวาดแผนผังโรงเรียน ควรใช้สัญลักษณ์ใดแทนโรงเรียน ข้อกอไก่ เป็นธงชาติ ขอไข่เป็นบ้าน คอควายเป็นเครื่องหมายอะไรแบบนี้ บวกก็คือโรงพยาบาล ตอบลงไปเลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้อที่ 10 นะ ในการเขียนแผนผังโรงเรียน เราไม่ควรใส่ข้อมูลอะไร กอไก่ สนามกีฬา ขอไข่ อาคารเรียน คอควาย จำนวนนักเรียน นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ เขียนคำตอบลงไปในสมุดเลย ถ้านักเรียนฟังไม่ทัน หรือว่านักเรียนตอบไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอข้างหน้าได้นะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบนะ ทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไม่มีคะแนนเก็บนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำมูกไม่ไหลไอจ ไม่มีอุณหภูมิร่างกาย 37 ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำละไมฉันแล้วมันก็วนกระวายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
สนใจมากักตัวห้องเราเปล่า